เลขจักสองตัวเอาออกมาครับออกมาเออคาบออกนั่นแหละคาบออกมา โอ้ ได้ครับพี่น้องเอ้ย คาบออกมาเราได้พี่น้อง ตัวหนึ่งครับ นำโชคคาบออกมาแล้ว ตัวไหนเนาะ อ้าวครับพี่น้องดูดีๆนะครับเลขอะไรเอ่ย เจ้านำโชคคาบออกมาให้แล้วนะครับผม อ่าเจ้าว่าเออมาแล้วพี่น้องตัวที่สองเอาตัวที่สาม มาแล้วตัวที่สามครับพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ก่อนครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ศูนย์นะครับ ดูเอาเองนะครับผม ดูเลยต่อไป จึ๊บ นั่นครับ ดูนะครับว่าตัวไหนครับผม นำโชค ตัวที่สามครับตัวที่สาม จึ๊ก เป็นเจ็ด เป็นเจ็ดนะครับ